ผู้แทนมาหอน ผู้แทนมาเห่า ใส่วิกหน่อยเดี๋ยวไม่หล่อ <laughs> นะอ่ะ โอ้โหครับแม่มาพูดถึงเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันต่อดีกว่าหลังจากแอดมินทำคลิปว่านะ เรื่องซื้อเสียงเนี่ยหิ้วกระเป๋ากัน10 30 50 ล้านเนี่ย นะครับปรากฏว่าตอนนี้มีพี่น้องประชาชนแชร์ข้อมูลกันมาเยอะ แอดมินก็จะเอาไอ้ที่น่าสนใจเนี่ย มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ครับ มีคนนี้เขาบอกว่า แถวจังหวัดอีสาน จังหวัดหนึ่งขอไม่บอกชื่อจังหวัดแล้วกัน ตอนนี้ หัว มีราคาเพิ่มขึ้น 1,500 บาทต่อหัว นะครับ 1,500 บาทต่อหัวแล้วตอนนี้ โอ้โห ถามว่า 1,500 นี่สำหรับบางคนเยอะไหมเยอะครับ นะให้กินเล่นๆเอาไปกินเอาไปซื้อกินได้เป็นเดือนเป็นอาทิตย์บางคนนะสำหรับบางคนเอาไปซื้อกระสานได้ กินเป็นเดือนอ่ะ สำหรับคนจนนะฮะ 1,500 นี่กินได้ทั้งเดือนนะบางคน ซื้อข้าวสารได้ประมาณ5กระสอบ กระสอบละ200หรือถ้าเอาถูกๆหน่วย100กว่าบาทได้10ถุงอ่ะถุงละ5โลอ่ะ อันนี้ได้15ถุงอ่ะประมาณ15ถุงนี่กินได้เป็นเดือนนะครับ มีแค่ข้าวสาร ก็อยู่ได้แล้วฮะหากลับเดี๋ยวค่อยหาเอาหาผักหาไข่หาอะไรกิน เนี่ย 1,500 นี่ซื้อได้ครับ แต่สำหรับ 1,500 บางคนคนรวยซื้อไม่ได้ฮะคนรวยบอกอะไร 1,500 มึงมาให้กูทำไม วันหนึ่งกูใช้เงิน 1,500 แป๊บเดียวหมดแล้วไปกินข้าวไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อเดียวหมดแล้ว 1,500 นะครับ ส่วนมากจะเป็นคนที่ต่างจังหวัดจนๆแล้วนะฮะที่ซื้อได้พร้อมเขาบอกเลยพร้อมขายมาก มา 1,500 ก็มาพร้อมขายมาก อันเนี้ย เป็นอะไรที่แบบ ยังไงเขาก็ เลิกไม่ได้หรอกครับแอดมินว่าคนพวกเนี้ย นะ เพราะเขาไม่เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขา เขาไม่เห็น ผลเสียที่จะเกิดขึ้น เขาไม่รู้ว่านักการเมืองนี่ไปโกงเอา เป็นแสนล้านหมื่นล้านเขาไม่รู้ครับเขารู้แค่ว่าเขาได้1,500แค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาไปกาให้ ส่วนนักการเมืองจะไปโกงไปอะไรฉันไม่สนใจหรอก เลือกใครมากี่ยุคกี่สมัยเลือกมาก็เหมือนเดิมแหละฉันก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ครับแอดมินว่าเปลี่ยนยากนะคนพวกเนี้ย แต่ที่จะเปลี่ยนได้คือคนชนชั้นที่ว่า กลางๆหน่อย กลางๆหน่อยคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้เดือดร้อนเงินมากมายอะ1,500ให้ก็เอา คนพวกเนี้ย เขาสามารถเลือกได้ครับว่าจะ กาหรือไม่กาเอาอะเงินได้เอาแต่กาหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง นะฮะ เนี่ยฮะแอดมินอยาก จะบอกพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้แหละนะ ว่านะครับ จากที่เคยกาให้ไอ้พวก ซื้อเสียงเนี่ยลองเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งอะลองเปลี่ยนสักครั้งครั้งเดียวอะแอดมินลองขอครั้งเดียวอะ ครั้งนี้ครั้งเดียวก็ได้ นะครั้งหน้าจะเลือกที่มันซื้อเสียงอีกก็ได้ตามใจแต่ครั้งนี้ขอเลย แล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลือกไทยภักดีฮะ เห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะ ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมจริงๆอ่ะแอดมินบอกเลย นะฮะ ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมืออ่ะ นะครับมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องฮะช่วยนะช่วยกันหน่อย นะแอดมินไม่ขออะไรมากเลย ขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวจะรับเงินมันมาก็รับมานะ สั่งสอนให้มันรู้สักนึกสำนึกทั้งสักสมัยเถอะว่า ให้มันได้สูญพันธุ์ไปเถอะไอ้พรรคพวกเนี้ยพรรคซื้อเสียงเนี่ยนะครับ ให้ไทยภักดีเนี่ยได้ชนะแบบแลนสไลด์แบบถล่มทลายสักทีเถอะแอดมินขอเลยฮะ นะ แล้วรับรองว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายมหาศาล ประเทศเรานี่จะ เขาเรียกว่า โอ้โห นะ จะดีวันดีคืนนะแอดมินบอกได้อย่างเดียว ถ้าไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะฮะ เนี่ยครับ มีที่ไหนอีกบ้างฮะ มีที่ไหนอีกบ้างฮะส่งข้อมูลมาฮะเดี๋ยวแอดมินจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ นะ ว่าหมู่บ้านนั้นเท่าไหร่1,500แล้วมีคนบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาโกงไปถึงระดับผู้ใหญ่บ้านกำนันกันหมดแล้ว ระดับเล็กๆนู่นน่ะเขาก็ซื้อกันเป็นล้านแล้ว ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนันเทศบาล นายกเล็กนายกเทศบาลเนี่ยเขาซื้อกันทั้งหมดแล้ว นั่นแหละครับ ประเทศไทยมันถึงไม่ มันวุ่นวายอย่างเงี้ยแหละฮะมันถึงได้วุ่นวายอย่างเงี้ยแหละประเทศไทยเรา นะ แค่ลอง กาไทยภักดีเบาๆครับ ไม่ต้องกาแรงฮะ ลองกาสักครั้งหนึ่งเถอะ นะเชื่อแอดมินลองกาสักครั้งหนึ่ง นะ เดี๋ยวจะเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยลองกาไทยภักดีสักครั้งหนึ่งเถอะครับ นะเชื่อแอดมินนะ พรรคไทยภักดีไม่ซื้อเสียงครับ นะไม่ซื้อเสียง แล้วเราจะหลุดพ้นจากระบบนายทุนที่ สั่งได้ว่าเอ้ยวันนี้สสต้องยกมือให้หน่อยนะวันนี้ต้องยกมืออย่างนั้นอย่างนี้ผ่านงบผ่านนั้นให้หน่อยนะ นะฮะ นะครับ เอาสสทำดีไปล้าง ไอ้พวกสสที่มันซื้อเสียงมาเนี่ยนะเอาไปไล่มันออกไปให้หมดอย่าให้มันได้เข้าสภาเปลืองภาษีอย่าให้มันได้เข้าไปกอบโกยอย่าให้มันได้ไป เอาภาษีเราไปทำ ประกันตัว112เนี่ยโคตรเสียดายเงินภาษีเลย นะ ขอสักครั้งนะครับพี่น้องครับ